สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอร่อยง่ายๆนะคะแบบปรุงสำเร็จรูปนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นแบบ ของสำเร็จรูปต่างๆนานาเนาะก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าช่วงที่ยังมีโควิดอยู่นะคะที่ยังไปนั่งร้านได้ไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็มาทำทานเองดีกว่าแล้วก็ง่ายสะดวกด้วยนะคะวันนี้จะทำเป็นก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บอุบลอันนี้พี่เขาส่งมาให้จากอุบลเลยนะคะเดี๋ยวมาดูว่ากรรมวิธีมันมีอะไรบ้างนะจ๊ะง่ายมาก ค่ะพอน้ำเดือดใช่ไหมเราก็ใส่เส้นอันนี้ขอแบ่งเส้นใส่นะเพราะว่าเส้นเขาให้เยอะมาพอสมควรโอ้ my god เดี๋ยวนะคะก็คือต้มไปให้จนสุกนะ พอเส้นเริ่มใสสุกแล้วเราก็ใส่ผงซุปของเขาที่เขามีให้เลยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ใส่ผงซุปแล้วก็หมูยออบแห้งที่เขาให้มานะคะต้มจนหมูยอมันรู้สึกสุกนิดนึง จริงๆหมูยอนะคะใส่ไปพร้อมเส้นได้เลยนะเพราะว่ามันจะได้สุกแบบว่าไล่ๆกันเนาะ จัดไปกับไข่หนึ่งใบนะคะเราก็ใส่ไข่เนาะวันนี้คือแบบว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรนะหมูยงหมูยอมานะขอใส่เป็นไข่ไข่ นะคะเรามีหมูยออบแห้งแล้วเราก็เลยไม่ได้ซีอะไรเท่าไหร่นะคะก็คือจะกินอะไรที่มันแบบว่า รู้สึกว่ามันเพลนๆที่สุดแล้วอะเออนะคะก็ใส่ไข่ลงไปจ้ะแม่ พอไข่สุกใช่ไหมคะก็โรยหอมเจียวเลยนะคะอันนี้คือเราชอบโรยอย่างเงี้ยนะคะให้มีความแบบนะหอมๆนิดนึงนะคะพอเราเห็นอะไรทุกอย่างเนี่ยคือ สุกมาแล้วก็คือเสร็จแล้วจ้าเสิร์ฟเลย หน้าตาหลังจัดเสิร์ฟแล้วนะคะอาจจะออกดูเหมือนโจ๊กนิดนึงนะแต่บอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นมากนะคะอันนี้คืออันนี้ได้มาจากพี่ที่เขาอยู่ที่อุบลเลยนะคะก็จะแบบว่าส่งมาก็จะเป็นของร้านตองเก้านะจริงๆแล้วน่าจะอร่อยทุกทุกทุกอ่าแบรนด์แหละเราเชื่อนะคะยังไงก็ใครอยากจะทดลองทำนะคะหรือว่าอยากจะลองชิมก็ลองไปหาดูกันได้นะคะตอนนี้ในท้องตลาดก็คือบอกเลยว่ามีหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ